แม่ใหญ่ไปไสบัดนี้ พาน้องแคนเข้ามาตลาด สบายดี ในสายไปเลือกแล้วไหม เกิบหมุ่นมีตีนแหลกบ่เลย โตใดลูก
สิเอาโตใดก็บ่เอาเด้อ สิแม่นเด้
เออ จับเบิ่งดู เอาโตมันหมั่นๆ ได๋ เจ้ามีเกิบคู่เดียวนะ บ่ ฮะ เออ มีคู่เดียว เอาเกิบคีบนำลูก เออ พี้ๆ มาเบิ่งพี้ มาเบิ่งดู มักอยู่ติ มักอยู่บ่ บ่เอาเด้อ ลายๆ ลีๆ นะเด้อ
จังซี่เด้ เอาใส่ จะมาแบบใด
มันขาดแล้วอันนั้นน่ะ <coughs> ตอกตะปูใส่ โอ้ คิดเห็นแต่ตอนเป็นวัยรุ่นเนาะ ตอกตะปูใส่จนตะปูปักตีน <laughs> อีหลีได๋ มันเกิบสกอร์ มันบ่มีเงินซื้อเด้ ตอกตะปูใส่จนว่า ก็มีแต่ผู้งาม ใส่เลือกนะแม่ แคน ไปเบิ่ง มักโตใด เบิ่งซะก่อน ตอนแรกว่าสิไปส่งแล้ว ก็เลยเข้ามาเมือง ก็เลยเอามานำ เลือกเบิ่งลูก เลือกเบิ่ง กับเอาเกิบแตะคู่หนึ่ง เอาบ่ เว้าดังๆ ฮะ เออ
แตะได้เอาโตม้าดาวนะ
เออ เอาม้าดาวหั่นแหละ เอาก็ โอ้ย นี่แหละ เอาไปใส่ ใส่เวลาไปขุดจิหล่อนะ มันใหญ่โพดบ่สีฟ้านะ ในทางลุ่มนะ น้อยโพด ອາກາດມັນຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊື້ແຕ່ເກີບບໍ?
ຢາກກິນເກີບມື້ນີ້. ເຊົາຢາກໝາກໄມ້ແລ້ວ. ຊິກິນເກີບແທນໝາກໄມ້ແລ້ວ. ແມ່ຄ້າຂາຍໝາກໄມ້ພີ່ນ້ອງ ນາງມາແຊວ.
ເອົາຕົວນີ້ເນາະ.
ໃສ່ພໍດີຢູ່ບໍ່? ຫຶ? ຮະ? ຢູ່ໃນກ່ອງໂລ 25 ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງກ່ອງ 30. ຜົວກັບເມຍນີ້ບໍ່ໄດ້ນອກເໜືອກັນ. ບໍ່ກ້າຊີມພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບວ່າຢ້ານແບບ ຢ້ານມັນຖືກຢາພິດຫັ້ນນະ ຖືກໜ່ວຍແບບເຂົາອາບຢາພິດນະ. ເພາະວ່າຮ້ານນີ້ນະເປັນຮ້ານທີ່ແບບບໍ່ທຳມະດານະ.
ບໍ່ເນົ່າບໍ່ຂາຍ.
ເອີ ແມ່ນຄວາມລາວບໍ່ຈັກ.
ຂອງສົດບໍ່ມີແລ້ວ.
ຂອງສົດບໍ່ມີ ຍ່າງກາຍມານະແບບປິດດັງມາເລີຍ ແບບເໝັນກຸ້ງເນົ່າ ຮັບບໍ່ໄດ້.
ຮອດໂລບໍ່ຈັກ ຫ້າໜ່ວຍ.
ລາວກໍບອກຢູ່ເດ້ວ່າບໍ່ເນົ່າບໍ່ຂາຍ ລາວບໍ່ໄດ້ປະຕິເສດ.
ໝາກເງາະໂລລະ 30 ພັນພີ່ນ້ອງ.
ລາວເວົ້າຖືກເນາະ ບໍ່ເນົ່າບໍ່ຂາຍ ລວມ
ເນົ່າກໍຂາຍບໍ່ ລວມໂລ 20 ແລ້ວລົງມາ.
ດິບ.
ດິບ ເຄາະບໍ່ເປັນພິທີ ເຄາະມັນຄື ແລ້ວເຂົາຈະບອກໄປຂາຍທຸລຽນ.
ແມ່ນແທ້ກໍບໍ່ຮູ້ດອກ.
ແທ້ບໍ່ຮູ້ດອກ ຕ້ອງໄດ້ເຄາະຄືເກົ່ານີ້ແຫຼະ.
ມັນດິບ ຖ້າມັນສຸກນະມັນໄດ້ກິ່ນ ມັນຫອມ.
ໂອ້ ມັນສຸກກໍກອບຈົນດິບ ນີ້
ກອບຈົນດິບ.
ບໍ່ເຊື່ອ ກອບຈົນດິບເລີຍນະ.
ໂລເທົ່າໃດ?
ໂລ 200 ບາດ.
60 ພັນ.
ຮະ? ໄດ້ເງິນ 30 ອະໄລເງິນ 40 80 ຄັກອີ່ຫຼີໜ່ວຍນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ສຸກຄືຊິຄັກ
ເນາະ. ເອົາມາເຮັດຫຍັງມັນດິບເນາະ?
ນີ້ແຫຼະ ເຂົາຈະຝາກມາເຮັດຫຍັງມັນດິບນີ້. ມື້ວານນີ້ 400 ໂລ ປາດເບິດມື້ດຽວເລີຍ.
ເວົ້າອີ່ຫຼີ.
ເອີ ເບິດເລີຍວານນີ້ 400 ໂລ. ເຂົາກິນຫຼືເຂົາເຮັດຫຍັງຫວາ? ເຂົາຊື້ໄປແກງກິນ ຫາເທື່ອມາຊື້ຜູ້ດຽວນະ. ໜ່ວຍນີ້ສຸກເດ້ນີ້.
ຊື້ໄປແກງຖິ້ມ.
ເຂົາຊື້ໄປແກງຖິ້ມ. ປ້າ ເປືອກຫັ້ນນະ. ນີ້ ມື້ອື່ນສຸກຕົວນີ້.
ຄິດວ່າສຸກມື້ນີ້
ມື້ອື່ນໜາວພໍດີ.
ເອົາ ພໍແລ້ວບໍ່?
ພໍແລ້ວ.
ຫອມແລ້ວມັນຫາກະມາ.
ອັນນີ້ກະບໍ່ ເຮົາເອງກໍເອົາໃສ່ຖົງຊື່ໆດອກ ທີ່ຈິງບໍ່ໄດ້ຊື້. ແມ່ນ ຖ່າຍຄລິບແລ້ວ ແລ້ວກໍໜີ ຍ່າງໜີ ບໍ່ເອົາຂອງ.
ຊີມຫຼາຍແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ທັນຮອດ 3 ໂລ.
ເອົາ 2 ໂລກໍພໍ.
ເຫຼືອໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ອອກບໍ່ໄດ້.
ອອກບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ຕື່ມ.
ມີຕື່ມໄປເມື່ອໜ້າ ຄັນຕິດໄປຕິດມາ 4 ໂລບາດນີ້.
ຮ້ານນີ້ເອົາອອກບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ເພີ່ມ.
ເພີ່ມຢ່າງດຽວ.
ບໍ່ເອົາເດີ ໝາກເງາະແຊ່ກຸ້ງເດີ ບໍ່ເອົາເດີ.
ຕົວນັ້ນແຫຼະແຊບ ມັນເພີ່ມນ້ຳໜັກ ແລ້ວກໍໂຕໄປເລີຍ ແຕ່ເຮົາລວຍໜ້ອຍໜຶ່ງ.
เออ ที่ข้อยเห็นอันที่ว่าลำในติ๊กต็อกน่ะ สงสัยอันหมอลำหั้นแหละ นางเอกหมอลำ ที่ลำในหนองสิโนมื้อนั้นเด้
อันวงนกน้อยเนาะ ได้ถืกเพิ่นขับไล่ใส่หนี
ขับไล่ใส่หนี
แม่น
ไปเฮ็ดผิดกฎหยังอันนั้น
ไหมไทยอะไรออกพร้อมกันเลย
ไปเฮ็ดผิดกฎหยัง
ข้อยไปลักกินอาหาร แม่นกน้อยเลยไล่ออก
น่าสงสารอีหลีเนาะ แม่น ก็เลยกลายมาเป็นแม่ค้า
แม่ค้าเลย ก็เลยสัญจรมานี่ มาขาย
บ่มีงานให้
แม่น แม่นกน้อยไล่ข้อยออก
<laughs> น่าสงสารอีหลี
ไหมไทยแม่นกน้อยลูกเรา 5 กิโลจ้ะ
หกก็บ่ได้นะ
ฮะ เพิ่นมาส่งหก ขายเจ็ด ได้ 1,000 กีบ
เอายังว่ากุ้งหมอโลละแสน
ซื้อซอยข่อยแหน่ ข่อยเป็นหนี้ ธ.ก.ส.
ของเฮาก็มี ธ.ก.ส. บ่
มี เพิ่นกำลังตั้งใหม่
เรากำลังเป็นคนแรก
ที่ข่อยเข้าธนาคาร เออ
ก็มีผัวก็มี
สงสารข่อยแน่เด้อ
มาหาเงินซอยแล้ว
ฮะ ผัวจนพี่น้อง
ได้ของหวานกับโดนัทกับเกิบสองคู่ บ่ซื้อให้ก็จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย แต่สงสาร เกิบใส่ไปโรงเรียนเบิ่งดูเนาะ ตอกกระดุมจักสิแม่นเท่าใดดอก บ่ได้ของกินสักอย่างเลย ของกินเฮามีอยู่ดอก อยู่บ้าน แม่ใหญ่เฮาอยู่ไสบาดนี้ หึ ย่างไปโลดลูก ย่างไปโลด เฮ้ย แดด แดดพี่น้องเอ้ย
แดดแท้แดดว่า
อีแม่สอนหัวขวัญอีแม่
แม่คือนักได้ขาได้ขาได้
อันผู้ลูกนะ ผู้ลูกนะบ่เบิ่งแม่ซะ เบิ้ลรถออกฝัด แม่พัดหั้นก็ขึ้นได้ขาเดียว
ไก่ตีก้นดักแล้วเขาแบบ
โอ้ย เป็นตาหัวเลยเนาะ อยากหัวเด้ เอาวะนี่ลูก อ่ะ ไปกินโลดเด้อ บ่ต้องเอาไว้ได๋ เดี๋ยวมันสิบูด
ไปสู่น้องกินเร็วหำ
อันนี้ อุ้ย น้ำลุง <laughs> เอาโดนัทติ เฮิงๆ จะได้กินเทื่อหนึ่ง
เอามาสู่น้องกิน เอา
จับดีๆ เอานี่
แม่บัดนี้จ้า
เข้าไปโลด
กินเด้อ
ไป อีแม่เฮาก็เมือบัดนี้
แม่ใหญ่สิเมือเด้อบักหำ
สิเอาสาดมา